มาถึงชาวลัคนาราศีมีนนะคะ สวัสดีคุณแอดนะครับคุณเจ็ดแปดเก้าตายโตโยนะครับ นะฮะคุณกนกวลัยนะฮะคุณ เอ่อคุณนาวานาวานาวานะฮะอืมต้องเสียงสูงด้วยนาวานาวานะคะสวัสดีอาจารย์หมิงน่ารักค่ะ แหม อืม ถึงว่าชมว่าขี้เหร่ เฮ้ยขอบคุณสำหรับหมวกนะคะ ทาง TikTok นะคะ ขอบคุณน้องนาวาที่มาทักทายกันนะคะอ้าว ขอบคุณสำหรับหมวกนะฮะเมื่อกี้โอ้โหดีใจอ่ะแอดมินปักหมุดหน่อยนะคะเขาส่งหมวกมาให้นะคะช่วงนี้ นะเดี๋ยวว่างๆจะได้ไปใส่ทำนาทำทำนาทำสวนกันนะได้หมวกแล้วดีใจมากขอบคุณนะฮะคุณอูใช่ไหม อืมสายตาก็ไม่ดีอีกกู เดี๋ยวนะฮะแว่นก็มัวอีกโอ้ อะไรวะ อืม จิ้มตาดีไหมเนี่ยไอ้ คอย จิ้มตาดีไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ คุณอะไรเนี่ยส่งมาให้เมื่อกี้เนี่ยอืม นะฮะขอบคุณมากเลยค่ะนะฮะ ชาวลัคนาราศี มีน กับดาวพุธที่มาทับ นะลัคนาตรงนี้นะครับชาวลัคนาราศีมีนนะ กับดาวพุธที่มาทับลัคนาตรงนี้นะครับ นะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่านะครับนะครับพุธที่มาทับลัคนั้นได้ตำแหน่งเป็นประแล้วก็เป็นนิด องศาอ่อนกำลัง นะครับนะครับแล้วก็แล้วก็ เป็นดาวพุธที่มาอยู่รวมกับดาวศุกร์และดาวราหู นะครับนะนี่คือ ดาวที่มาอยู่ซ้อนๆกัน นะครับ ส่งผลในด้านดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในเรื่องอะไรรู้ไหมอืม ส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีมีนในเรื่อง เรื่องอะไรรู้ไหม อ่านะฮะ ส่งผลดีในเรื่องนะครับ อืม นะในเรื่องนะแป๊บหนึ่งนะ การงานจะมีความสำเร็จ นะครับการงานจะมีความสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาและมอบหมายงานที่ดีให้ นะ นั่นคือข้อดีของชาวมีนนะครับ การงานมีความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานที่ดีให้ นะอืม ส่วนข้อเสียที่ต้องระวังของชาวลัคนาราศีมีนคือ ดาวพุธที่มาทับลัคนาตรงนี้ ส่งผลให้จุกจิกหัวใจในเรื่อง ความรัก นะครับ บางทีอยู่ดีๆก็มีคนมีเจ้าของมาชอบเรา บางทีเราก็ไปปิ๊งเขา ในขณะที่เขาเองนั้นมีแฟนหรือมีคนรักอยู่ ก็ดูให้ดีก็แล้วกันครับแต่ส่วนใหญ่มันมักจะทุกข์มากกว่าสุข นะนี่คือข้อดีและข้อเสียที่ซินแสหมิงแยกออกมาให้ฟังกันชัดๆเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ในช่วงที่ดาวพุธจะขยับ ย้ายราศีในวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ นะ ในวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์โอ้โหวันนี้เพื่อนๆเยอะจริงๆนะครับ อย่ากันนั้นเลย นะอย่ากันนั้นเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนระวังสุขภาพร่างกายไว้บ้างในช่วงนี้ นะช่วงที่ดาวพุธมันไปอยู่กับดาวราหูคู่ศัตรูทับลัคนาราศีของคุณอยู่ นะคะก็ดูนะดูรายละเอียดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผมแยกแยะไว้ให้แล้วทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ไอ้สวัสดีนะครับเอาดวงดีดวงดีมาแล้วนะครับสวัสดีไม่รู้เนี่ยท่านใดเป็นน้องอะไรเข้ามาน้องนัตตี้แน่ๆเลยเดานะเนี่ยไอ้ยะดีใจนะฮะดวงดีเข้ามาแล้ว นะครับ ถัดจากลัคนาราศี ถัดจากลัคนาราศีอะไรอ่ะ นี่ก็ตุ้งตังตุ้งตังอะไรก็ไม่รู้อืม ถัดจากขอบคุณ